สมกับที่เป็นด้อมส้มจริงๆอ่ะ <laughs> ขอหัวเราะให้ความ ดักดานของไอ้พวกด้อมส้มหน่อย <laughs> ไอ้พวกด้อมส้มบอกถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกนะบอกว่าประเทศไทยจะล้าหลังกับลาวพม่าเวียดนามว่าอย่างนั้น โอ้โห นะ ล้าหลังจริงฮะสมองนี่คือล้าหลังมาก สมองพวกด้อมส้มนี่คือล้าหลังกว่า นะ ล้าหลังสุดๆนะไม่รู้จะล้าหลังยังไงแล้วนะครับประเทศชาติประเทศไทยเนี่ยลุงตู่บริหารมา 8-9 ปีเนี่ย โอ้โห เจริญไม่รู้จะเจริญยังไงจนขนาด ยูทูบเบอร์เพื่อนบ้านอะไรต่างเขายังมาโอ้ตื่นเต้นขลายขนาดโอ้ประเทศไทยมีรถไฟฟ้าโอ้ประเทศไทยมีทางแยกโอ้จนประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องมารีวิวอะนะรถไฟฟ้าเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยต่างประเทศเนี่ยลาวพม่าเวียดนามเนี่ยนะ มีเท่าไทยหรือยังเอาแค่รถไฟฟ้าเนี่ย นะเห็นบอกเวียดนามสร้างรถไฟฟ้าได้เส้นหนึ่งแล้วก็เจ๊งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย นะ ลุงตู่เนี่ยทำรถไฟฟ้าสายสีแดงสีชมพูสีม่วงเนี่ย นะครับไม่เคยเห็นนะบอกโอ้พิธามาเป็นถ้าพิธาไม่ได้เป็นประเทศไทยจะล้าหลัง เอาสมองส่วนไหนคิดวะ อะเอาแค่เซเว่นนะครับแค่เซเว่นเนี่ย ประเทศลาวเพิ่งเปิดไป1สาขา <laughs> นะประเทศลาวเพิ่งเปิดเซเว่นไป1สาขาเองนะครับ นะ ไม่แน่ใจกำลังเปิดสาขาที่2อยู่ ไทยอะไรเวียดนามพม่าเนี่ยนะ เอาแค่เซเว่นเนี่ยโอ้โหประเทศไทยนี่มีทุกปากซอยนะเซเว่นไปไหนนี่ บางซอยนี่มี3สาขา นะครับเอาแค่เซเว่น อยากกินอะไรก็เดินไปซื้อเอา ประเทศลาวพม่าเวียดนามนี่มีไหมเซเว่นอ่ะถามหน่อยเถอะ อยากกินอะไรเดินไปซื้อเซเว่นได้ไหม แหล่งท่องเที่ยวชายหาดพัทยานะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ นักฝรั่งเต็มไปหมดสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดโรงแรม5ดวง5ดาวเต็มไปหมด มีไหม นะต่างประเทศลาวพม่ามีอย่างพัทยาไหม นะ เอาแค่นี้ก่อนแค่สัญญาณมือถือเอาแค่สัญญาณมือถือเอาแค่ถนนน่ะ ออกไปต่างจังหวัดนี่ประเทศลาวนี่โอ้โหลูกรังทั้งนั้นแล้วตอนนี้ ประเทศไทยนี่ออกต่างจังหวัดโอ้โหมีแต่4เลน8เลน นะ ไปไหนก็มีแต่โอ้โหถนนลาดยางเต็มประเทศไปหมด นะครับ มันเจริญไม่พออีกเหรอมึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะฮะที่บอกจะล้าหลังกว่า เพื่อนบ้านอ่ะ มันจะล้าหลังได้ยังไงมันพัฒนาไปไม่รู้ตัวไหนตอนไหนแล้วมันจะล้าหลังมีแต่พวกด้อมส้มเนี่ยสมองดักดานล้าหลัง นะครับอยู่แต่ในกะลาด้อมส้มคิดแต่พิธาเป็นนายกพิธาเป็นนายกต้องพิธาเป็นนายกเท่านั้น ลองพิธาเป็นนายกดีรับรองประเทศมีแต่สงคราม มีแต่ความขัดแย้ง เสนออะไรเสนออะไรก็มีแต่ให้คนขัดแย้งให้คนขัดแย้งกัน นะ ไอ้พิธาเนี่ยมาเป็นเนี่ยประเทศจะล้าหลัง นะครับเพราะมันมีแต่สงคราม นะ อะไรที่มันจะขัดแย้งกันเนี่ยไอ้พิธาเสนอหมด อย่างกฎหมายอะไรกฎหมายฝุ่นมลพิษอ่ะจะให้ประกาศภาวะฉุกเฉินไปไงตอนนี้ฝนหลวงอ่ะนะทำฝน เรียบร้อยเชียงใหม่ฝนตกเรียบร้อยอากาศดีเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ทันจะได้ด้อยค่าก็เลยฝนหลวงมาซะก่อน นะ โอ้โหไปตั้งประเด็นให้เขาขัดแย้งเอ้ยทำไมไม่ประกาศภาวะฉุกเฉินทำไมประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่นั่นแหละ จ้องแต่จะหาเรื่องขัดแย้งตลอดเวลา นะครับอย่างไอ้เรือประมงอ่ะดูสิโอ้โหจะเอาเรือประมงไปรบอย่างเงี้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ